ผ้าไตร
เอาง่ายๆเนาะ
หมอโย
ครับ
คุณหมอโย
เมื่อ
กับ
ครั้งที่
คุณ
โยมปุ้ย
พระบาทสมเด็จ
หมอ
โยมปุ้ยค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวพระองค์
นะ
โยม
ปุ้ยครับ
มีพระ
ปุ้ย
คุณปุ้ย
ปุ้ย
พลานามัยที่
และก็
ปกติเป็นปกติ
ลุงแดงครับ
ลุงแดง
พระองค์ก็ได้เสด็จมาพระราชทานด้วยพระองค์
ตลอดถึงท่านผู้ฟังทั้งหลาย
บริษัทเมดิซีเฮิร์บ
เอง แต่ยุคปัจจุบันนี้เรื่องด้วยพระชนมายุก็มากขึ้นพระพลานามัยก็
หลวงพ่อ ดีอกดีใจ ชื่นอกชื่นใจ ปลื้มอกปลื้มใจ
เป็นไปตาม
ที่คุณโยม
พระชนมายุที่มากขึ้น
หมอ ชื่อว่ากันโยแต่ชื่อของท่าน
ไม่สะดวกที่จะมาพระราชทาน
ก็
รังสีโย
หลัง
จึง
ภาพ
เป็นชื่อ
มอบให้กับพระบรมโอรสาธิราช
เรียกว่า ไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นองค์มาพระราชทาน
<laughs> พูดง่ายๆนะแต่ ท่านไม่ค่อยชอบหลวงพ่อก็เอาหมอคุณหมอโยดีกว่า
พัดยศเปรียญธรรมหกประโยคเก้าประโยค
เท่าที่ท่านได้มาถวาย
ใบประกาศนียบัตรและปริญญาบัตร
กิรณเภสัชให้กับหลวงพ่อ
และเฉพาะ
ที่แรกหลวงพ่อก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
พระเณรที่สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคทุกรูป
เราฉันมาแล้วหลายปีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ฉัน
ทางสำนักพระราชวัง
แต่คุณหมอท่านก็ให้ความรับรองอย่างดีเลยบอกว่ารับรอง
จะส่ง รถ จากสำนักพระราชวังเป็นรถเบนซ์สีแดง
ถ้ายังไงยังไงผมจะรับรองให้หลวงพ่อ ผมก็ต้องฉันอันนี้
มารับไปส่งถึงวัดทุกรูป
พอฉันอันนี้แล้วก็ ยาที่ฉันมานั่นน่ะหลวงพ่อต้องเอาเก็บไปไว้ก่อน
เป็นรถเบนซ์สีแดงจากสำนักพระราชวัง
ก็ทำตามท่านจริงๆ
มาคอยรับส่งพระเณรที่จบเรียนธรรมเก้าประโยคหลังจากไปทำพิธีรับ
ก็พอทำแล้วก็ ตัดสินใจเลยเอาไม่เอาละเราจะฉันนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่าได้ผลจริงๆทำให้หลวงพ่อ
ในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้ว
มีความ
อันนี้หมายความว่าถ้าอยู่วัดไกลๆอย่างพระมหานาทีวัดจองคำ
สดชื่นขึ้นแล้วก็ไม่ภาวะพะวงกับเกี่ยวกับความดันอะไรต่างๆ ทุกครั้งนี่ถ้าไม่ได้ฉัน
จังหวัดลำปางอยู่ต่างจังหวัดไกลเกินไป
มันจะก่อให้อาการวูบวาบ แต่ พอมาฉันนั้นนี่เข้าแล้วก็
ก็ไปพักที่กรุงเทพวัดใดวัดหนึ่งแล้วก็แจ้ง
ร่างกายมันปรับตัวปรับใจได้ได้ได้ก็รู้สึกดีขึ้น อันนี้ก็จึงถึงมาจนปัจจุบันเนี่ย
แจ้งทางแม่กองบาลีสนามหลวงทางสำนักพระราชวัง
ถือว่า คุณหมอโยได้มาโปรดหลวงพ่อ
ไปพักอยู่ในเขตปริมณฑลไปอยู่ในกรุงเทพ
ที่ต่อต่อชีวิตให้หลวงพ่อ ได้ยืนยาวไปเท่าที่จะมี
ทางสำนักพระราชวังส่งรถ
บารมีเท่านั้นเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงขอคืน
จากสำนักพระราชวังเป็นรถเบนซ์สีแดง
บารมีเหล่านี้จงไปปกปักรักษาให้
มารับไปส่งถึงวัด
คุณยอมหมอโยและคุณยอม
ที่เราไป
ปุ้ย
ปุ้ย
พำนัก
ที่ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี
มีเฉพาะ
และยิ่ง มาเชียงรายทุกครั้งก็เอา
พระเณรที่สอบบาลีได้เท่านั้น
ยา เอาอาหารเสริมมาถวายให้หลวงพ่อ
ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนี้
ถ้าคิดเป็นปัจจัยแล้วหลายสตังค์
ไม่เคยปรากฏว่าการสอบสาขาแขนงไหน
อาตมาไม่รู้จะเอาที่ไหนให้ แต่ด้วยน้ำใจของคุณหมอโยนี่
เมื่อสอบได้ปริญญาแล้วไม่ว่าปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ก็เรียกว่ามีน้ำใจอันกว้างขวางมาก น้ำบ่อน้ำคลองน้ำไม่กกน้ำไม่ขง
หรือจะรับชั้นไหนก็แล้วแต่
ที่ไหลลงไปนุ่นทะเลก็ยังไม่เท่าน้ำใจของคุณหมอโยและคุณหมอโย
ถ้าการศึกษาแล้ว ไม่เคยมีปรากฏว่าจะไปทำพิธีมอบในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ท่าน ให้ความสนิทสนม ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ ทั้งทั้งที่ รู้จักกันไม่เคยในนาน แต่ก็เหมือนญาติจริงๆก็เพราะท่านได้ให้ความอุปถัมภ์หลวงพ่อเกี่ยวกับ
มีแต่พิธี มอบหรือว่าถวายหรือว่าตั้งชั้นเปรียญธรรมหกประโยคและเก้าประโยคเท่านั้น
อาหารเสริมนี่แหละจึงทำให้หลวงพ่อ มีความเป็นอยู่ได้ จนถึงปัจจุบันนี้
ที่ยังคงปัจจุ
แล้ว ก็มาวันนี้มาเยี่ยมหลวงพ่อ
ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้
วันที่สิบห้าท่านจะมาหลวงพ่อก็ไม่รู้จะอะไร
ฉะนั้นพระภิกษุสามเณร
จะอะไรมอบให้ก็ มอบเอา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละอย่างน้อยก็เป็นพุทธานุสติให้คุณหมอพร้อมกันด้วย
ทั้งหลาย พวกเรา เป็น พวกก็อยู่ไกลปืนเที่ยง
คุณหมอด้วยด้วย ก็เป็นการให้กำลัง
พูดตรงๆว่าเราก็เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนา
กำลังใจซึ่งกันและกัน สุดท้ายนี้หลวงพ่อจึงขอ
ถ้าเราสามารถสอบได้
อ้างอิงเอาคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์และ
ตั้งแต่เปรียญธรรมหกประโยค
คุณความดีที่คุณหมอได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
มีโอกาสพาโยมพ่อโยมแม่
มารวมกันเป็นตบะเดชะและคุณความดีที่หลวงพ่อได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่
โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายญาติพี่น้อง
เป็นเณรจนถึงปัจจุบันก็ขอให้มาเป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัย
ได้ไปเห็น พระราชวังได้เข้าไปในพระราชวัง
ดลบันดาลประทานมาให้คุณหมอทั้งสองจงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งแรงสุขภาพจิตใจได้ยึดมั่นในกุศลคุณงามความดีต่างๆโดยอานิสงส์ให้กีฬาเภสัช
ไปนั่งอยู่ ข้างๆไปนั่งอยู่ ริม กำแพง
พระภิกษุสงฆ์
พระอุโบสถวัดพระศรีรัตน
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้วภิกษุใดใครก็ตามเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตามถ้าปฏิบัติภิกษุสงฆ์ผู้
ศาสดารามหรือวัดพระแก้วกรุงเทพ เป็นจำนวน
ป่วยไข้เท่ากับปฏิบัติ
มาก ที่ไม่เคยเข้าไปในวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาก่อน
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมอทั้งสองจง
เพิ่งจะเคยเข้าไปครั้งแรกก็ต่อเมื่อ
มีความเจริญมีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งแรงเพื่อจิตใจ
พระลูกเณรหลาน สอบได้เปรียญธรรมหกประโยคสอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค
ได้เข้มแข็งและได้ช่วยเหลือเกื้อกูลพระภิกษุสามเณรตลอดถึง
ถ้าสอบได้ประโยคหกก็
บรรดาศรัทธาประชาชนทั่วไปขอให้
ไปครั้งที่หนึ่ง
ได้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินการดำเนินชีวิตของคุณหมอพร้อมด้วยคุณหญิงด้วย
โอ้ยได้ไปเห็นแล้ว พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ให้เจริญรอยตามครรลองคองธรรม
วัดพระแก้วมรกต
มีศีลห้าธรรมห้าให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
ไปเห็นมาแล้ว เออ
พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ
หลานชาย พระหลานชายเณรหลานชายสอบได้เปรียญธรรมหกประโยค
พระบรมเดชานุภาพของพระบาทพระเจ้าอยู่หัว จงปกเกล้าปกเกศให้คุณโยมทั้งสองพร้อมด้วยคณะจงมีความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกทิวราตรีกาลเทอญเจริญพร
ไปมาแล้วโอ้คนมาจากทั่วประเทศ มาเต็ม บริเวณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเต็มไปหมดเพราะว่า มารับสองประโยค
ดีใจวันนี้ดีใจ
ประโยคหกกับประโยคเก้า
หลวงพ่อไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยว
บรรดากองเชียร์
พอดีวันเกิดหลวงพ่อทำร่ม
บางรูปนี่มีรถ
เดี๋ยวจะเอาร่มให้